الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال امرت ان اقاتل الناس حتى يشهدوا ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله ويقيم الصلاه ويؤتوا الزكاه فاذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم واموالهم ฮะดิษบทที่แปดชีวิตและทรัพย์สินมุสลิมเป็นสิ่งต้องห้ามจากท่านอิบนุมัรรอเดลลออันฮูมาเล่าว่าท่านอัสลอฮ์ลาะฮ์อะลัยฮุสซาลัมกล่าวว่าฉันถูกสั่งใช้เพื่อให้ต่อสู้กับมนุษย์จนกว่าพวกเขาจะปฏิญาณตนว่าละอิลลฮิลละหมายความว่าไม่มีพระเจ้าออื่นใด ที่ควรแก่การสักการะกราบไหวอย่างแท้จริงนอกจากอัละวะอันนะมมุฮัมมัดรอสูลุล์นั่นหมายถึงว่ามุฮัมมัดคือศาสนาทูตของโะองและจนกว่าพวกเขาจะดำรงไว้ซึ่งการละหมาดจนกว่าพวกเขาจะจ่ายสก,กาดดังนั้นเมื่อพวกเขาปฏิบัติตามที่กล่าวมานั้นแล้วเลือดเนื้อและทรัพย์สินของพวกเขาย่อมจะได้รับการคุ้มครองจากฉันเว้นแต่ด้วยกับสิทธิของอิสลาม และการสอบสวนของพวกเขานั้นเป็นหน้าที่ของอัลลอฮฺซุบฮานวะตาลาฮะดิษบทนี้บันทึกโดยอิมามบุคฮรีและมุสลิม